ช่วงนี้นะฮะเราเนี่ยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กหายเนี่ยเป็นจำนวนมากไล่มาเลยฮะตั้งแต่ข่าวน้องชมพู่จนล่าสุดฮะกับน้องจีน่าซึ่งเชื่อไหมฮะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะมีที่ยังไม่เป็นข่าวอีกอย่างไรก็ตามครับบ้านเราเกิดเรื่องราวแบบนี้แล้วต่างประเทศเองก็เกิดเรื่องราวคล้ายๆกันเหมือนกันฮะเชื่อหรือไม่ว่ามีเด็กบางรายฮะจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถหาตัวเด็กได้พบเลยกับเรื่องราววันนี้ครับอีธาน แพทช์เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงปีคริสต์ศักราช 1979 นู้นเลยต้องเท้าความก่อนนะครับว่าหนูน้อยวันนี้เนี่ยเธอเนี่ยนะครับเกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2515 เกิดที่เมืองแมนฮัตตันนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเด็กที่โชคดีมากเลยนะครับที่เกิดมาน่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มครอบครัวนี่ happy หรรษาทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวก็เต็มไปด้วยเรื่องราวแบบประทับใจความสุขเรื่องราวหวานๆคุณพ่อคุณแม่ที่ร่ำร้อมเต็มไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง everything ชิคแบลคือหวานหอมยิ่งกว่าอะไรซะอีกแต่อย่างว่าครับเรื่องราวความสุขหรือว่าเรื่องความโชคดีนั้นบางครั้งเกิดขึ้นแล้วไม่ได้เกิดขึ้นกับเราตลอดไปเมื่อความฝันและเรื่องราวความโชคดีนั้นได้หมดลงและนำไปสู่เรื่องราวแห่งความโชคร้ายเมื่อหนุ่มน้อยคนนี้ฮะได้เกิดมาครบ6ปีจนกระทั่งในปีคริสต์ศักราช 1979 หรือปีพุทธศักราช 2522 ในช่วงเช้าของวันที่ 25 พฤษภาคมปี 1979 ครับอีธานเนี่ยได้ออกจากบ้านเพื่อที่จะไปโรงเรียนตามปกติซึ่งในวันนั้นเองครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ปล่อยให้น้องไปคนเดียวเพราะเชื่อว่ามันไม่น่าจะมีอะไรอีกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลซะด้วยซึ่งน้องจะต้องเดินจากบ้านไปขึ้นรถเนี่ยก็ห่างสักประมาณ2ช่วงตึกได้ซึ่งวันนั้นคุณพ่อคุณแม่บอกว่าน้องเนี่ยนะฮะสวมหมวกนักบินซึ่งหมวกเนี่ยเป็นสีดำซะด้วยเสื้อสีน้ำเงินกางเกงก็สีน้ำเงินแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีน้ำเงินเช่นเดียวกันซึ่งรองเท้าผ้าใบเนี่ยก็เป็นแบบชนิดเรืองแสงซะด้วยอย่างไรก็ตามครับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าการขึ้นรถไปโรงเรียนครั้งนี้เป็นครั้งแรกของอีธานเลยก็ว่าได้แต่ใครจะทราบนะครับว่าครั้งแรกของอีธานครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในเวลาเดียวกันเนื่องจากว่าอีธานครับถูกลักพาตัวและหายไปอย่างไร้ร่องรอยสรุปก็คือไม่ได้ขึ้นรถแต่อย่างใดหายไปตอนไหนก็ไม่มีใครทราบซึ่งตอนแรกคุณครูเนี่ยก็เชื่อว่าสงสัยน้องไม่สบายคงอยู่บ้านก็เลยไม่ได้บอกทางบ้านฮะว่าน้องไม่ได้มาโรงเรียนจนกระทั่งถึงเวลาเลิกเรียนครับปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ติดต่อไปที่โรงเรียนและถามว่าทำไมน้องยังไม่กลับมาบ้านอีกซึ่งพอครูได้ยินเนี่ยก็หูผึ่งดิเพราะว่าเมื่อเช้าน้องไม่ได้มาโรงเรียนกับรถโรงเรียนซะด้วยก็เลยรีบบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าคุณพ่อคุณแม่คะเมื่อเช้าน้องไม่ได้มาโรงเรียนนะคะตอนแรกคุณครูคิดว่าน้องอยู่บ้านด้วยซ้ำทีนี้แหละครับงานงอกเลยต่างคนต่างไม่รู้ว่าเด็กหายไปไหนคุณแม่ก็เลยไปแจ้งตำรวจครับว่าเด็กเนี่ยหายตำรวจก็เลยรวบรวมกำลังครับมากถึง100คนเพื่อออกไปตามหาอีธาน แพทซึ่งตอนแรกทุกคนเชื่อว่าคงหาได้ไม่ยากหรอกเพราะว่าเป็นเด็กไงหาวันแรกไม่เจอจึงต้องขยายเวลาออกไปเรื่อยๆซึ่งสุดท้ายแล้วซัดเวลาไป7วันก็ยังหาไม่เจอฮะจนเรื่องนี้ครับกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากจนกระทั่งคนทั้งหมู่บ้านฮะต้องออกมาช่วยกันตามหา ต้องเท้าความก่อนนะฮะว่าคุณพ่อของอีธานเนี่ยเขาเป็นนักถ่ายภาพฉะนั้นแล้วคุณพ่อก็เลยมีรูปของอีธานเนี่ยเต็มไปหมดเลย คุณพ่อนะฮะก็เลยทำการแจกใบปลิวแปะโปสเตอร์ แล้วก็มีชาวบ้านมากมายก่ายกองนะครับเข้ามาช่วยในตรงนี้ จากเรื่องในเมืองเล็กๆ กลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ เรื่องราวนี้ใหญ่มากเลยนะฮะจนกระทั่งมีบริษัทนมหลายบริษัทในอเมริกาเนี่ยเขาเอารูปของอีธาน แพทเนี่ยนะครับแปะไว้ที่ข้างกล่องนมเลยเผื่อใครเจอจะได้เอาเบาะแสตรงนี้ไปแจ้งตำรวจย้ำว่าทุกฝ่ายนะฮะช่วยกันอย่างเต็มที่มีความหวังกันสุดๆแต่ใครจะทราบนะฮะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปนั้นไม่มีวี่แววไม่มีร่องรอยในการเจอตัวของน้องเลย จนกระทั่งในปี 1985 ตำรวจฮะได้ทำคดีนี้และสืบทราบว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่หนึ่งคน ซึ่งนายคนนี้มีชื่อว่าลามอส นายลามอสนะครับก็มีคดีติดตัวมากมายตั้งแต่คดีลักพาตัวก็คือนายลามอสเนี่ยก็คือคดีชุกชุมมากในตัวเองเนี่ยตำรวจครับปักใจเชื่อว่านายลามอสนี่แหละน่าจะเอาอีธาน แพทไปซ่อน ซึ่งลามอสบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่เคยทำอะไรวันนั้นน่ะฉันไม่อยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำฉันไปที่อื่นมา ซึ่งตำรวจครับเชื่อว่านายคนนี้นี่แหละเอาไปอย่างแน่นอน จนตอนหลังครับนายลามอสเนี่ยรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยได้ลักพาตัวไปจริง แต่ด้วยความนึกกลัวครับก็เลยพาน้องอีธานเนี่ยนะครับไปไว้ที่รถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งก็คิดว่าน้องเนี่ยคงจะปลอดภัยแล้ว ซึ่งนางอ้างนะครับว่าตัวเองก็งงเหมือนกันว่าน้องเนี่ยหายไปไหน เพราะตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นน้องอีกเลยหลังจากวันนั้น ซึ่งลามอสอ้างนะครับว่าตัวเองเนี่ยได้ทำการลักเด็กมาจริง แต่เอาไปไว้ที่อื่นแล้ว ซึ่งแน่นอนฮะตำรวจเนี่ยพยายามทำทุกทางเพื่อเอาผิดนายคนนี้ทำทุกทางฮะเพื่อหาให้ได้ว่าเด็กเนี่ยหายไปไหน นายลามอสเนี่ยได้เอาไปฆ่าหรือเปล่า สรุปก็คือตำรวจครับไม่สามารถหาหลักฐานมาเอาผิดนายลามอสได้ ก็เลยต้องให้นายลามอสฮะติดคุกในคดีลักพาตัวเด็กไป ซึ่งก็หลายปีเลยแหละเกือบ20 ปีอะคดีนี้ใช้เวลาหลายปีเป็นอย่างมากจนกระทั่งปี 2010 หรือว่าในวันที่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช 2555 สำนักงานสืบสวนกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่า FBI นะครับได้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับคดีนี้ ซึ่งเป็นการตรวจสอบแบบละเอียดมากๆ และเขาก็พบว่ามันมีห้องห้องหนึ่งเหมือนกับห้องใต้ดินที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับบ้านของน้องอีธานตำรวจก็เลยไปดูฮะแต่เนื่องจากว่าห้องดังกล่าวมันค่อนข้างที่จะเก่ามาก ก็เลยทำการต้องขุดเข้าไปดู ซึ่งทุกคนก็มีความหวังว่าจะเจอหลักฐานหรือความคืบหน้า แต่ก็ไม่เจออะไรฮะว่างเปล่าเป็นแค่ห้องเก็บของปกติทั่วไป ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ตำรวจหรือว่า FBI เนี่ยได้หาข้อมูลเพิ่มเติม 1 เดือนให้หลังก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับชื่อว่าเฮอร์นันเดสเข้ามาสารภาพนะครับว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนลักพาตัวอีธาน แพทไป ซึ่งก็เล่าเรื่องราวเป็นตุเป็นตะเลยว่าทั้งตัวน้องเนี่ยมีเงินแค่1เหรียญเท่านั้น และเขาเนี่ยเห็นว่ามีเด็กคนนี้อยู่ที่ป้ายรถเมล์คนเดียว ก็เลยเข้าไปชักชวนและเด็กก็มาด้วย จนกระทั่งเป็นข่าวด้วยความกลัวก็เลยพาน้องครับไปทิ้งที่กองขยะ แล้วก็หวังว่าตัวเองจะพ้นผิดไปได้ ตอนแรกตำรวจก็มีความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะจบลง เพราะมีคนออกมาสารภาพแล้วนี่จริงปะล่ะแต่เชื่อไหมฮะพอตำรวจเข้าไปสืบทราบเกี่ยวกับนายคนนี้ดีๆปรากฏว่าทุกคำที่เขาเล่ามานั้นน่ะไม่เป็นความจริงเลย เพราะไม่มีหลักฐานอะไรเอาผิดนายคนนี้ได้เลยฮะแล้วก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับนายคนนี้แม้แต่แอะเดียว ทีนี้ฮะพอเป็นแบบนี้ทุกคนก็งงดีว่าอ้าวแล้วนายคนนี้ต้องการอะไรวะทำไมจู่ๆมาเล่าอะไรแบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะ แล้วทำไมจู่ๆต้องมาหาเรื่องใส่ตัวด้วย แต่เอาล่ะด้วยความอยากมีซีนไงสุดท้ายตำรวจก็จัดให้ นายเฮอร์นันเดสครับก็ได้รับคดีไปเลย1กระทงเนื่องจากสร้างความวุ่นวายต้องบอกเลยนะครับว่าในส่วนของเรื่องราวของอีธาน แพทเนี่ยใช้เวลาโหหลายปีมากหลายเดือนหลายวันหาเท่าไรก็หาไม่เจอทุกฝ่ายพยายามหาข้อมูลทุกอย่างก็ไม่เจออะไรทั้งนั้นและเรื่องราวเรื่องนี้เองครับก็เป็นเรื่องราวดังก้องโลกดังก้องสหรัฐเป็นอย่างมากจนกระทั่งในวันที่ 25 พฤษภาคมครับปีพุทธศักราช 2544 สหรัฐนะครับได้จัดวันนี้ให้เป็นวันเด็กแห่งชาติแล้วก็ตั้งชื่ออีกหนึ่งวันครับก็คือวันเด็กหายสากลซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่หลายฝ่ายหลายคนเนี่ยให้ความสนใจกับเด็กและเยาวชนมากขึ้นเพื่อป้องกันเด็กสูญหายอีกซึ่งก็มีหลายฝ่ายหลายคนนะฮะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการกำชับเรื่องราวห้ามเด็กไปโรงเรียนคนเดียวหรือว่าห้ามเด็กเดินไปขึ้นรถคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือกำชับได้กำชับหมดเลยรวมทั้งอย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าอย่าไว้ใจใครง่ายๆคือต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้อีธานเนี่ยหายสาบสูญไปได้ประมาณ 41 ปี 30 วันแล้วก็อีก 5 เดือนทุกฝ่ายเชื่อกันว่าอีธานนั้นก็คงจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วคงจะทำการสู่ขิตไปเรียบร้อยแล้วซึ่งบางส่วนก็เชื่อว่าอีธานเนี่ยน่าจะขิตไปตอนอายุประมาณ 28 ปีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมหลายคนถึงคิดแบบนั้นแต่จากเรื่องราววันนี้เราก็สามารถสรุปได้นะครับว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้น่าเชื่อถือทุกคนโดยเฉพาะคนแปลกหน้าฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นในบ้านเรานะที่แบบกรณีน้องจีน่าเนี่ยที่ว่าถูกลุงข้างบ้านอุ้มไปทิ้งไว้ในถ้ำเพื่อสังเวยชีวิตเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่สามารถกระตุ้นความคิดของผู้ใหญ่หลายๆคนได้ว่าเวลาจะมีลูกหรือว่าจะฝากใครเอาไว้เลี้ยงลูกเราเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆนะครับว่าเขาเนี่ยไว้ใจได้หรือเปล่าคนบางคนนะฮะภายนอกเป็นคนที่ดีมากแต่ใครจะทราบนะครับว่าข้างในจิตใจเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวอำมหิตพิศวาสเต็มไปหมดเรื่องราวความเชื่อยิบย่อยๆที่เราไม่สามารถเข้าใจความคิดของเขาได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ก็ต้องบอกว่าอย่าไว้ใจคนอื่นว่าเขาเนี่ยจะรักลูกของเราเหมือนกับที่เราเนี่ยรักลูกของตัวเองนะฮะเพราะในบางครั้งแล้วลูกของเราเนี่ยก็ไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนเสมอไปเช่นกันฉะนั้นใจคนอื่นใจเราคิดไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนต้องระมัดระวังให้ดีๆแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด subscribe และอย่าลืมนะกดกระดิ่งให้กระบอกด้วยแล้วกันนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย